ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมใหญ่สุดปังเลยล่ะค่ะ ที่ทางบอสบ๋อม ชไมพร กรีเซ็บเนอร์ ผู้บริหารแบรนด์ มิสซีสว้าว ตั้งใจจัดขึ้นเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนคลับ ของนุกฤษฎาบารมี แนทรุ่งฟ้า และนุ่นเนตรชนก คณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี ที่ให้การสนับสนุนสินค้า และผลิตภัณฑ์ต่างๆของแบรนด์ มิสซีสว้าว รวมทั้งเพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมการเล่นลิเก ให้คงอยู่สืบไปยังชั่วรุ่นชั่วหลาน ไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ศาลาดนตรีสุริยเทพ มหาวิทยาลัยรังสิต โดยก่อนเริ่มการแสดงค่ะ บอสบ๋อมยังได้จัดกิจกรรม ขนทัพเกมสุดสนุกและของรางวัลมากมาย อย่างรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า มาแจกให้กับแฟนๆที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้ ก่อนปิดท้ายด้วยการมอบของขวัญสุดพิเศษ ให้กับคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีบนเวทีอีกด้วย
ที่การจัดงานของเราในวันนี้นะคะ เป็นการจัดงานเพื่อที่จะขอบคุณ เอฟ ซี น้องๆทั้งสามคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ มิสซีสว้าว ด้วยดีมาโดยตลอดค่ะ เรามองว่าลิเกเนี่ยเป็นวัฒนธรรมไทยที่แบบว่ามีมายาวนานแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อจริงๆมันเป็นภาพในใจที่เราอยากเห็นอะลิเกของไทยอะ ขึ้นไปยืนอยู่บนระดับที่แบบว่าชั้นนำหรือว่าระดับสากลเนี่ยค่ะ กระแสตอบรับดีมากๆนะคะ ก็สำหรับ เอฟ ซี น้องๆนะคะ ที่ร่วมมาร่วมงานในวันนี้นะคะ เราก็มีผลิตภัณฑ์ของ มิสซีสว้าว มอบให้ส่งไปให้ถึงบ้านอยู่แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะสำหรับคนที่มาร่วมกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะทางบ้านหรือว่าบัตรหน้างานนะคะ เรามีแจกแหวนทองนะคะ ทั้งหมด สิบ วงนะคะ แล้วก็มีรถจักรยานไฟฟ้ามาแจกด้วยค่ะ
ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้รับโอกาสดีๆ ได้มาทำการแสดงในวันนี้ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วอย่างที่บอสบอกบอกว่าวัฒนธรรมลิเกคือวัฒนธรรมที่ มีมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ณ ปัจจุบันเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ สากลก็จะเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้สืบสืบกันต่อไปอย่างเป็นลิเกอยากให้แบบอยู่ยาวนานไปตลอดไปอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็ส่วนตัวผมนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า บอสบ๋อมจัดงานนี้ให้รู้สึกว่าใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ หวังว่า จะทำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ตอบแทน เอฟ ซี แฟนคลับที่คอยอุดหนุนมิสซิสว้าวมาโดยตลอดด้วย
ครับก็วันนี้ถามว่ารู้สึกไงก็รู้สึกดีใจนะครับก็ต้องขอบคุณบอสบ๋อมแล้วก็ทาง มิสซีสว้าว ทุกคนนะครับที่สนับสนุนลิเกคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีพร้อมด้วยกับน้องนุ่นเนตรชนกนะครับก็ในฐานะผู้กำกับการแสดงก็ขอบคุณที่ชื่นชอบผลงานเราแล้วก็ไว้ใจให้สร้างสรรค์ผลงานให้สู่สายตาท่านผู้ชมแฟนคลับบ้านบารมีแล้วก็แฟนคลับของ มิสซีสว้าว ทุกคนด้วยครับ
อ่าถ้าจะฝากก็ต้องฝากขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะสนับสนุน มิสซีสว้าว เอง แล้วก็สนับสนุนน้องๆทั้งสามคนด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ อยากให้น้องๆแบบว่าเติบโตและโด่งดังอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ครับผมก็ผมรุ่งฟ้านะครับรุ่งฟ้าบารมีหัวหน้าทีมงานรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับขอฝากแบรนด์ มิสซีสว้าว นะครับอย่างที่เรารู้กันก็คือแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ทำถึงและทำจริงนะครับถ้าของไม่ดีเขาไม่ทำนะครับเหมือนที่เขาส่งเสริมลิเกไทยถ้าส่งไปไม่สุดเขาก็จะไม่หยุดทำอย่างเช่นแบรนด์ของ มิสซีสว้าว ช่วยกันอุดหนุนให้สุดนะครับไปเรื่อยๆให้โด่งดังเป็นหมื่นล้านพันล้านไปเลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ่าสำหรับแบรนด์ Missus Wow นะคะ อย่างที่ทุกคนเคยได้แบบลองแล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพราคาย่อมเยานะคะ ก็จับต้องได้ทุกครัวเรือนเลย ยังไงก็ฝากแบรนด์ Missus Wow นะคะ
สำหรับผมนะครับสำหรับแบรนด์ Missus Wow นะครับก็เป็นแบรนด์ที่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นสินค้าที่ทุกคนใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่หวังอะไรมากครับหวังแค่ให้ Missus Wow ก็เคียงคู่กับคนไทยไปนานๆ
ขอบคุณค่ะ